สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Eggy Party นะคะผมคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวของกันนะคะผมในซีซั่นของฮาโลวีนเอง ซึ่งเดือนนี้คือเดือนอะไรวะ เดือนตุลาคมนั่นเองนะคะผมก็คือ เราจะมาดูกันนะคะว่าในชุดซีซั่นนี้เนี่ยหรือกิจกรรมใหม่ของธีมฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะผม ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะผม เอาล่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าของคู่มือปาร์ตี้นั่นเองนะคะผมก็คู่มือปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถเก็บ ช่วงอีเวนต์นี้ได้เลยนะคะผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น อะไรสักอย่างนะคะ ขออนุญาตรับของก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ก็หมวดหมู่ของคู่มือปาร์ตี้นะคะผมก็จะมีอยู่2แบบนะ ก็คือเราสามารถรับของฟรีได้ แล้วรวมไปถึง เติมฟรีเนียมได้ด้วยนะคะผมพรีเนียมนะ <laughs> ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็คือสามารถเติม X Coin เพื่อ รับของ พรีเนียมได้อีกนะ แต่เราจะไม่ สนใจตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะผมเผื่อทุกคนอาจจะ สนใจนะก็สามารถลอง ดูได้นะคะผม ก็แล้วก็ มาอยู่ในส่วนของกิจกรรมบ้างดีกว่านะคะผมก็ส่วนของกิจกรรมนะคะผมอันนี้จะมี กิจกรรมของซีซั่น ด้วยนะคะผม ก็จะมีเป็นกิจกรรมภารกิจของซีซั่นปาร์ตี้ก็คือเก็บเอลยามค่ำคืนนั่นเองนะคะผมก็จะเป็นตัวค้างคาวตัวนี้เองเนาะ เพื่อไปแลกของรางวัลในกิจกรรม ก็ของในกิจกรรมก็จะมีค้างคาวน้อย นะคะผมก็ เป็นชุดที่น่ารักเอามากๆเลยนะคะผม ก็ มีลายด้วยนะ อันนี้คือลายแบบปกติที่ยังไม่ได้อัพนะคะทุกคน แล้วก็ ส่วน ลายที่2ก็คืออัพลายให้มันดูมีสีชมพูตรงหูแล้วก็ตรงหน้าท้องนั่นเองนะคะผมก็ ดูแล้วก็น่ารักดีนะคะ ส่วนต่อมาก็คือเป็นของประดับ นะคะผมเป็น ประกาศให้รางวัล ก็ตามชื่อเลยนะ ก็มีแว่น หู แว่นนี้โคตรเท่เลยอะ โคตรเท่เลย เนาะอันนี้ ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะ มันมีแค่สีเดียวนั่นเอง ก็ ประมาณนี้โหอันนี้เท่มากเลยนะเนี่ย แล้วก็มีอีโมด้วยนะคะผมมี2อันนะ อีโมนี้ก็จะเป็นพวกตัวการ์ตูน แล้วก็อันนี้เป็น กรอบสี ของชื่อเล่นนะคะผมของ กรอบสีชื่อเนาะเป็นสีม่วงนะครับน่ารักมากเลย แล้วก็จะมีของประมาณนี้นั่นเองเนาะโอเค ทีนี้เราก็มาดูส่วนของเรื่องราวในเนื้อเรื่องของซีซั่นมั่งดีกว่านะคะทุกคนก็จะมีเนื้อเรื่องของ ตัวน้องด้วยนะคะผมก็ จะมีเรื่องราว อะไรทุกคนก็สามารถ ลองไปตาม ดูได้นะคะผมก็ เผื่อทุกคนอาจจะสนใจในเรื่องเนาะเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นนะคะ นี่ก็จะมี อยู่หลายบทมากเลยนะ ก็คือหลายตอนนั่นเอง ก็จะสามารถรับของเป็นเหรียญ สีม่วงๆตรงนี้ได้เลยนะพอเสร็จเนื้อเรื่องเสร็จเราก็จะได้รับเหรียญเพื่อไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้อีก โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะในชุดของซีซั่นกิจกรรมซีซั่นเนาะ มาดูส่วนของ ทดลอง อันนี้ น่าจะเป็นทดลองไอเทมเป็นไอเทมใหม่อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มี รับ ของรายวันประมาณ ของรายวันนั่นเองนะคะผมประมาณ7วัน ก็คืออันนี้ ทุกคนสามารถรับรางวัลได้เลยนะคะผมสำหรับคนที่ล็อกอินเข้ามาเนาะก็ล็อกอิน7วันนะอย่าลืมเข้ามารับนะคะผม ไม่งั้นอาจจะพลาดแล้วพลาดเลยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะมีเป็นป้ายชื่อปะเป็นป้ายประกอบชื่อเป็นสี ก็ดูสีสวยดีนะคะทุกคน ทีนี้เราก็มาดูส่วนของสวนสนุกบ้างดีกว่านะคะผมก็มาเช็คดูกันว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะคะผม ก็จะไล่หาดูทีละอันเนาะ อันนี้ก็เช็คอิน โอเค ทีนี้เราก็มาดูส่วนของตัวเกมบ้างดีกว่านะคะผม เอ้ย เดี๋ยวไม่สิ เราจะพาทุกคนมาดู สินค้านะคะผมคู่มือต่างๆเกี่ยวกับการ เติมนั่นเองนะคะผมใครที่สายเติมนะก็เข้ามาเช็คดูใน ห้างได้นะคะผมแนะนำหมวดแนะนำอะไรอย่างนี้ อันนี้เฉพาะสำหรับคนที่สนใจอยากจะแบบเปิดกาชานะคะผม โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดตู้กาชานี้แป๊บหนึ่งนะ ขอแวบแป๊บหนึ่ง <laughs> ทีนี้เราก็มาดูส่วนของกาชากันบ้างดีกว่านะคะผมก็เป็นกาชา เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีแอนิเมชันวะ แอนิเมชันหายไปไหน เดี๋ยวน้อง โอเค ก็คือสรุปคือไม่มีแอนิเมชันให้ดูจ้า ถ้าใคร รู้ว่าแอนิเมชันน้องเป็นยังไงนะ ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะคะผม <laughs> ก็นี่ก็คือเป็นอยู่ในตู้กาชาของซีซั่นปาร์ตี้นะคะผมก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ ชุดกาชาปองซีซั่นนี้นั่นเองนะ ธีมฮาโลวีน โอเค ก็จะเป็นชุดน้องตัวนี้นั่นเองนะคะผมเป็นตัวระดับแบบ โอ้โห แบบว่าระดับ rare แบบ มันเรียกว่าอะไรอะ Legendary นั่นเองนะคะผม โอ้โห ระดับ Legend เลยนะ คือแบบสายรุ้ง rainbow เลยอะ ก็ จะ เห็นนะคะว่าน้องเนี่ยเหมือนตัวใน โหมด อันเนี้ย Ident เลยอะที่ ไม่ใช่เกม Ident นะ เกม Eggy Party นะคะผมมีโหมด Ident ด้วยนะ แต่ลืมไปแล้วว่ามันเรียกว่าโหมดอะไรนะ ซึ่งมันคล้ายๆเหมือนตัวHunter ตัวผู้หญิงที่ไล่ล่าเรานั่นเองนะคะผม อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนของตัวชุดน้องกันดีกว่านะคะ ก็ชุด น้องตัวนี้นะ ก็คือน้องมีชื่อว่าเจ้าหญิงรัติการเดซิล่านั่นเองนะคะผม ก็ตัวน้อง เป็น character ที่ดูเป็นการ์ตูน มากๆเลยนะคะผมเป็นแบบว่าหน้าตา แบบว่าเป็นผู้เป็นคน ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แตกต่างจากตัวอื่นที่ เป็นพวกรูปร่างหน้าตาสัตว์อะไรอย่างนี้นั่นเอง และก็มีสีด้วยนั่นเองนะคะทุกคนก็จะเป็นสีเขียวกับชมพูนั่นเอง อันนี้คือน่ารักมาก สีชมพู อันนี้คือแบบ โทนแบบว่าน่ารักไปเลยนะคะผม แตกต่างจากอันแรกมากๆเลยนะ อันแรกก็จะออกสีโทนแบบ dark นิดนึง แล้วก็มีสีเขียวที่ออกทางธรรมชาติไปเลยนั่นเองนะ ก็โดยส่วนตัวแล้วเราชอบ น้องสีชมพูมากกว่า <laughs> นี่ น้องตัวชมพูนะคะ น่ารักมาก สีน้องคือแบบ ได้โคตร โอ้ย แล้วก็มี กระต่ายด้วยนะคะผมเป็นเป้หลังนั่นเองนะ เป้กระเป๋าหลัง แล้วก็มีสีเขียว มีสีเทา ด้วยนะ มันก็เป็นโทนสีที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ สีชมพูมากๆเลย แล้วก็มีดอกกุหลาบ ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็น แว่นนั่นแหละ แต่ว่าเป็นกุหลาบที่อยู่ ตรงด้านหน้า นะ <laughs> ตลกดีอะ แต่ก็สวยนะว่าไปได้ เอาล่ะ แล้วก็มีสีด้วยนะ นี่สีชมพูนี่แหละ เหมาะเลย โห เหมาะมาก คือโทนมันได้ แล้วก็ยังมี ตัวนี้ด้วยนะทุกคน เป็นตัวแบบว่า Exclusive ด้วยนะ ก็คือตัวปริศนานั่นเอง ก็ เราก็เคยแอบไป เห็นมาแล้วว่ามันคือตัวอะไร แต่เราจะไม่บอกนะคะว่าคือตัวอะไร และตัวต่อมานะคะก็คือ หมาป่านั่นเอง โอ้โห โคตรเท่เลย อันนี้คือโครนะคะ พ่อบ้านหมาป่าเนาะ ก็เป็นมนุษย์หมาป่านั่นแหละ แต่เป็นมนุษย์หมาป่าที่ใจดีนะคะ นี่แล้วก็ โอ้โห มีสี แบบมีสีเขียว มีสีชมพู ว้าว อันนี้คือแบบว่าน่าจะสีควบคู่กับน้องตัวแรกแน่ๆเลยนะ น้องเจ้าหญิงนะ ส่วนตัวต่อมานะคะก็คือวิญญาณแคท นั่นเอง ก็คือขอเรียกง่ายๆก็คือน้องเหมียวผีละกัน น้องเหมียวผีนะ <laughs> น่ารักมากๆเลยอ่ะ อุ้ยน้องน่ารักสุดๆไปเลยทุกคน ก็คือแบบ เอาจริงนะเรารู้สึกว่าเราอยากได้ตัวนี้ มากกว่า ตัวแรกซะอีก ก็คือดูหน้าน้องแบบ <laughs> น่ารักว่องแมวสุดๆไปเลย โห เวลาโกรธน้องคือแบบ จึ้งมาก แล้วก็น้องเนี่ยยังมีตัวสีขาวด้วยนะ โห น่ารักอะ ตาสีฟ้าด้วยทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่เราถูกใจ เราชอบมาก แล้วก็ยังมีสีน้ำเงินด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่เชิงน้ำเงินนะ มันเป็นโทนสีแบบม่วง ม่วงเข้มมาแบบ ดำม่วงนั่นเอง คือแบบว่าคือครูมากๆเลยนะทุกคน คือเท่และน่ารักด้วย เอ้ย
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ รีวิวเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ก็จะมีส่วนใหญ่หลักๆก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะมีชุดเพิ่มเติมอีกด้วยนะ แต่ว่า เรากลัวว่ามันจะนานเกินไปด้วยนั่นแหละ ส่วน ส่วนชุดกาชาตู้นี้นะคะ เราก็ จะยังไม่กดเนาะ ก็ยังไม่สุ่มนะคะผม ก็อาจจะมาสุ่มอีกทีที่หลังเนาะ ถ้าเราได้อะไรมาก็เราจะแปะทิ้งไว้ให้ภายหลังละกันนะคะ ว่าเราได้อะไรในรอบสุ่ม 10 ครั้งแรกเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู การตกแต่งของแมป กันดีกว่านะคะ ว่า จะเป็นยังไงเนาะใน Eggy Island นั่นเอง ก็เท่าที่สังเกตนะคะ ก็ตรงนี้เลยนั่นเองนะ ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ก็เหมือนครั้งที่ ซีซั่นก่อนๆนะเนาะว่าจะชอบเปลี่ยนจุดตรงนี้บ่อยมากๆ ก็ตรงนี้เนี่ยจะ โอเค อะไรครับเนี่ย ส่วนตรงนี้นะคะก็ เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีพวกของตกแต่งอย่างพวกตรงต้นไม้ดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ออกมาสวยมากๆเลย ส่วนตรงนี้ อุ๊ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันสามารถ โอ้ยค้าง โอ้ย อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็ค้างเฉยเลย <laughs> ก็อุ๊ย เท่าที่เห็นนี่ก็คือตรงนี้มัน แบบว่า เปลี่ยนร่างได้ โอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อุ้ย เป็นกาแฟ <laughs> เฮ้ย แล้วคืนร่างดีกว่า โอเค ก็ตรงนี้ ตรงหม้อนี้ก็คือแบบเห็นแล้วแปลกใจดี คือมันสามารถแบบว่า แปลงร่างได้ด้วย ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ไงในกาชา สามารถพูดคุยได้นั่นเอง ก็เหมือนน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เราต้องมาคุยกับตัวละครพวกนี้นั่นเองนะ อ๋อ ตรงนี้อะไรเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน อันนี้คือ เรารู้สึกถูกใจตรงนี้มากเลยอะ มันเป็นกระจก แบบว่า texture ลายมันสวยมากๆเลยนะ เท่าที่เห็นเนี่ย ทำออกมาดีมากๆเลย เอาล่ะ ทีนี้ก็เป็น อะไรดีวะ โห อันนี้คือโดยรวมแล้วเรารู้สึกว่า เขาทำออกมาดีมากๆเลยนะ เพราะแบบเป็นปราสาทเลยอะ เอาล่ะ ทีนี้ก็ จบการรีวิวเท่านี้นะคะทุกคน ก็รู้สึกเหมือนว่าเราทำคลิปนี้มายาวนานมากๆเลย กว่าจะตัดออกมาอีกทีก็ โห อีกนานนะทุกคน น่าจะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปเมื่อไหร่นะ น่าจะลงในวันฮาโลวีนไปเลยนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะช่วงนี้ อันนี้นี่คือ โอเค ยังไงก็ช่วงนี้นะคะก็เป็น วันช่วงฮาโลวีนแล้ว เป็นช่วงฮาโลวีนแล้วนะคะ Happy Halloween นะคะทุกคนก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับ วันหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวนะคะ <laughs> ก็ ในเมื่อเป็นคลิปแนวแบบนี้แล้วเราก็ต้องตามงานเทศกาลเขาบ้างเนาะอาจจะแบบมีลงช้าลงเลทไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอลาตัวไปก่อนจ้า